สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะสำหรับคืนนี้ไอก็จะเข้ามาทำ Random ให้กับคุณๆนะคะ เป็น Random ที่ไออยากจะทำทั้งหมดในหัวข้อเดียวกัน สี่ Random นะคะ แต่ว่าหน้าปกหน้าปกของคลิปนะคะ จะต่างกัน ปกคลิปไหนนะคะ cover อันไหนที่ดึงดูดคุณ ก็แสดงว่าน่าจะมีพลังงานของคุณอยู่ในนั้นนะคะ topic นะคะ ในคืนนี้นะ ไอจะมาใน topic ที่มีชื่อว่า เขายังชอบอยู่ไหมที่เราเป็นคนแบบนี้ ไอจะให้ไพ่สำรับนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณ แล้วก็หลังไพ่สำรับนี้นะคะ ไอจะเช็คพลังงานของเขา และสุดท้ายท้ายสุดก็คือไอจะให้ไพ่สำรับนี้นะคะ เช็คว่าเขายังชอบเราอยู่ไหมที่เราเป็นคนแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าคุณเป็นคนแบบไหนนะคะ ขออนุญาตเช็คพลังงานนะ ขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของคุณผู้ที่ปกปักรักษาคุณนะคะ เทพเทวานางฟ้าทั้งหลายนะคะ ผู้ที่คุณเคารพนับถือนะคะ เบื้องบนนะคะ ได้เมตตาส่งพลังงานหรือเปิดทางให้ไอได้รับพลังงานของคุณด้วยนะ ขอไพ่ห้าใบและใต้สำรับหนึ่งใบนะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณว่าตรงไหม ปก YouTube นี้ใช่ของคุณไหม ทำไมไอถึงทำหัวข้อเดียว เอ่อ ตั้งสี่ สี่ปก YouTube ต้องสี่ สี่คลิป แต่หัวข้อเดียว เพราะว่า Memory ของไอไม่พอค่ะ อาจจะ อาจจะคุยยาวอะค่ะ แต่ว่า Memory มันเต็มนะคะ ก็เลยทำแบบ อ่า แบบนี้ไปเลยก็ได้ คุณควรจะได้เลือกนะคะ แล้วก็สะดวกที่จะดูปก ปกคลิปด้วยนะคะ ว่าอันไหนดึงดูดที่สุด ไอจะเงียบละ ขอห้าใบนะคะ ใต้สำรับหนึ่งใบ พลังงานของคุณที่เลือกปกคลิปนี้นะ แรนดอมนี้ ใบแรกนะคะ คิงดาบ คุณเป็นคนฉลาดมาก ฉลาด นิ่ง เงียบ ถึงเวลา เดี๋ยวลุยเอง ไม่ต้องมาบังคับอะ ไม่ให้ใครมาสั่ง ไม่อยู่ ไม่ชอบอยู่ใต้อานัตใคร ไม่ชอบอยู่ใต้อำนาจใคร ไม่มีใครเอาคุณอยู่นะคะ แต่คุณเอาอยู่ทุกสถานการณ์ คุณเอาอยู่ทุกเหตุการณ์ คุณเอาอยู่ทุกคน ถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งงานที่สูง หรือเป็นคุณหมอ คุณหมอผ่าตัด คุณหมอศัลยกรรม หรือผู้ที่เป็นเชฟ เป็นกุ๊ก เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเมนูไหนมา มาเหอะนะคะ โรงแรมจะกี่ดาวคุณทำได้หมดนะคะ คุณอาจจะอยู่ในโรงแรมระดับสี่ดาวห้าดาวเลยก็ได้นะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียง ถ้าเป็นคุณหมอคุณก็เป็นผู้ที่ทรงคุณวุฒิมากนะคะ มีคนรู้จักคุณในสาขาเฉพาะทางของคุณนะคะ ถ้าเป็นตำแหน่งงานก็ คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะคะ ไม่อ้อมพูดน้อยนะคะ พูดไม่ใช่คนพูดเลื่อยเปื่อย แต่ถ้าเป็นการอภิปรายหรือว่าเหตุการณ์สำคัญสำคัญเนี่ย คุณสามารถคุยได้หลายๆชั่วโมงเลยนะคะ เป็นครูบาอาจารย์คุณก็สามารถทุ่มพลังงานใส่กับนักเรียนได้เต็มที่ แต่พอกลับบ้านไป <laughs> คุณเงียบกริบเลยนะคะ ชาร์จพลัง พลังงานใบแรกนะ คุณอาจจะเกิดในชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ไม่ชอบโกหกที่สำคัญ แล้วก็ไม่ชอบคนโกหก นี่กระโดดออกมานะคะ ควีนเหรียญ คุณเป็นคนใจดี ใจกว้างนะคะ ฉลาดจัดการเรื่องการเงินเก่ง จัดการในเรื่องการเงิน อาจจะบางคนนี่อาจจะแบบ เอ่อ ไม่ ไม่ ไม่ชอบที่จะให้เงินนอนอยู่ในธนาคารเฉยๆอะค่ะ ชอบเอาเงินไปลงทุน เอาเงินไปลงทุนกับของที่ เอ่อ มีราคา รถที่เป็นยี่ห้อรุ่นแบบ limited แบบนี้นะคะ มีห้าคันในโลก กระเป๋าที่มีแค่สิบใบในโลก เป็นคนที่ classy อะค่ะ ดูมีระดับแต่งตัวดูเรียบๆ แต่ว่าดูแบบ เอ๊ะ ทำไมดูแพงจัง ดูหรูจัง ดู ดู ดูหรู แต่ว่า เอ่อ ใครๆก็เข้าถึงได้ง่ายนะคะ ไม่ ไม่ใช่คนหยิ่งนะ แต่งตัวดี แต่งตัวเป็น วางตัวดีมากเลยนะคะ คุณหญิงคุณนายอย่างเงี้ย เป็นเหมือนกับ เอ่อ ผู้ที่รู้คุณค่าของเงินว่าควรจะเอาเงินไปลงทุนแบบไหนยังไงนะคะ แล้วก็ชอบใจใหญ่ด้วยบางทีให้เขายืมเงินแล้วไม่ค่อยกล้าที่จะทวงอะค่ะ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยชอบทวงเงินเท่าไหร่ แล้วแต่เหมือนกับสบายๆ เวลาให้เขายืมไปแล้วก็เหมือนทำบุญนะคะ ไม่ค่อยได้คืน แต่หารู้ไหมว่า เอ่อ เวลาที่คุณไม่ทวงคืนแล้วไม่ได้คืนอย่างเงี้ย แต่ผลที่ได้รับก็คือเวลาที่คุณซื้ออะไรมาแบบเก็งกำไรอย่างเงี้ย คุณจะขายได้กำไรมากกว่าปกติ หรือบางทีเวลาที่คุณ เอ่อ จะซื้อของอย่างเงี้ย คุณก็ได้ส่วนลดมากกว่าคนอื่นนะคะ คุณจะได้กุศลมาจากตรงนี้นะคะ ควีนเหรียญจะเป็นลักษณะแบบนี้ ให้คนยืมเงินเหมือนทำบุญ แต่คุณจะได้สิ่งตอบแทนเป็นอย่างอื่นวนมาจากที่อื่นมากกว่า ได้ส่วนลด บางทีก็ได้ตั๋วฟรี บางทีก็เหมือนกับ เอ่อ เดิน เดิน เดินไปเก็บเงิน เก็บเงินได้ข้างทางอย่างเงี้ยค่ะ จะมาในลักษณะนั้น Energy ของชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร บางคนนะคะ ไอเป็นพลังงานรวมนะคะ เป็น random และพลังงานรวมอาจไม่สามารถที่จะตรงได้ในทุกๆคน ถ้าไอสามารถทำนายได้ให้ตรงทุกคนเนี่ยแสดงว่าไอไม่ปกติแล้วนะคะ <laughs> ตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ บางคนนะคะอาจจะเป็นคนที่ มีอะไรให้คิดมาก ด้วยความที่เป็นคนที่เป็นคิงดาบและควีนเหรียญนะคะ ต้องทำอะไรให้ถูกต้องชัดเจน นะคะ เป็นคนที่ ถ้าทำอะไรแล้วเนี่ยผลกำไรผลกำไรเนี่ยนะคะต้องได้ตามเป้า เป็นคนที่ถ้าตั้งเป้าอะไรแล้วเนี่ยจะต้องทำให้ได้ วาง schedule วาง plan สมมติว่าอ่ะบางคนนะคะอยากจะลดน้ำหนักภายในหนึ่งเดือนเนี่ยอยากได้หกกิโล ทีนี้ สัปดาห์แรกเพิ่งได้แค่ห้าขีดเองครึ่งโลเครียดละ บางคนนะคะเครียดเลยทำยังไงอ่ะ เพิ่งได้แค่นี้เองกังวลเก่งนะคะ บางทีกังวลเก่งหรือถ้าอาจจะเป็นช่วงถ้าถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะ ที่เข้ามาดูอาจจะเป็นแค่ช่วง ถ้าเป็นช่วงวันนั้นของเดือนนะคะคุณจะเซนซิทีฟมากแค่นั้นเอง นอกนั้นก็ไม่มีอะไร นอกนั้นก็เป็นสไตล์แมนๆ เป็นผู้หญิงทำงานเก่ง เป็นผู้หญิงที่เด็ดขาด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นช่วงวันนั้นของเดือนแล้วก็ เครียดง่ายค่ะ อ่อนไหวง่าย จริงเนี่ยค่ะ คิงดาบแล้วก็มาหนึ่งดาบอีก พลังงานของคุณชัดมากในการที่เป็นคนชอบความจริง ไม่พูดเยอะ พูดห้วนๆไม่เอ่ออาจจะไม่ใช่พูดห้วนๆขออภัยค่ะ ถามมาต่อไป อืม ไม่ไม่ค่อยที่จะเอ่อคุย จะใช้ความคิดมากกว่า จะชอบแก้ปัญหา จะชอบใช้ อะไรที่แบบนั่งไตร่ตรอง นั่งพิจารณา แก้ไขปัญหา ชอบใช้ความคิดมากกว่าที่จะพูด เป็นคนแบบนี้ แล้วก็ชอบความซื่อสัตย์ด้วย ชอบคนจริง ตัวเองก็เป็นคนที่เป็นคนจริงอยู่แล้วนะคะ คิงดาบเนี่ย เหมือนกับถ้าไปงานไหนก็พี่ไม่ได้มาเล่นๆนะ พี่เอาจริง ดูนิ่งๆแต่เอาจริงอะค่ะ เชื่อถือได้ เป็นคนที่ใครๆก็ให้ความเคารพ ความเชื่อถือในคำพูด รักษาสัจจะ แล้วเหมือนกับคุณงามความดีของคุณนะคะ การทำบุญทำทานของคุณก็คือการพูด การ การที่ไม่โกหกหลอกลวง เนี่ย คุณทำบุญกับสิ่งนี้ขึ้นนะคะ ทำบุญโดยการที่ อืม ให้คนยืมเงินแล้ว แล้วแต่เขาจะให้หรือไม่ให้เหมือนกับคุณ เหมือนสมมติว่าเขาอยากยืมหมื่นหนึ่ง แต่คุณก็รู้แล้วแหละว่าคงไม่ได้คืนหรอก อ่ะ ให้ ให้ไปสักสามพันอย่างเงี้ย บอกว่า ก็เลยบอกเขาว่าเหมือนกับไม่ต้องคืนหรอก พี่ช่วยได้แค่นี้ อะไรเงี้ยค่ะ เหมือนกับทำบุญไปด้วย เพราะว่าใจคุณจะได้เบาสบายไปด้วย ถ้าเกิดคุณให้เขายืมหมื่นหนึ่งแล้ว คุณระแคะระคาย คุณเป็นกังวลแบบเนี้ย สิ่งที่ควรได้บางทีอาจจะไม่ได้นะคะ นี่ไอบอกเคล็ดลับให้นะคะ ก็คือผลบุญของคุณที่ทำไปจะมาในเรื่องของการเก็งกำไรหรือเวลาซื้อขายอะไรบางอย่างเนี่ย ส้มมักจะหล่นใส่คุณนะคะ ก็เลยเหมือนกับถ้าคุณอยากจะได้อย่างที่ไอบอกนี่ก็คือทำบุญโดยการที่ถ้าเขามายืมหรืออะไรเงี้ย เหมือนทำทานไปเลยค่ะ แล้วก็คำพูดของคุณทำทานด้วยการให้สัจจะนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับหัวข้อ แต่ว่าไอได้รับข้อความมาแบบนั้นน่ะ วางแผนเก่งนะคะ เอาตัวรอดเก่ง คิงดาบอะค่ะ เอาตัวรอดเก่งอยู่แล้วนะคะ เป็นคนทันคนนะ เป็นคนตรง เป็นคนซื่อ แต่ไม่ใช่คนตรงเถนนะ เป็นคนตรง ตรงเฉพาะกับคนที่ควรตรง แต่ถ้าเกิดใครมีเล่ห์เหลี่ยมกับคุณ คุณก็ไม่เอา ไม่ไว้หน้าเหมือนกันนะคะ คุณเป็นคนที่รู้ทันคน แน่นอนค่ะ คิงดาบอะ ทันเกม ทันเล่ห์เหลี่ยมนะคะ รู้ทีเล่นทีจริง The Magician นะคะ ความรู้ความสามารถเยอะมากนะคะ ดูดีมีเสน่ห์ แล้วก็มี in เอ่อ Infinity ข้างบนด้วย นั่นก็แสดงว่าคุณน่ะมีคนที่มีเซนส์นะ มีญาณสัมผัส คิงดาบมีทั้ง logic แล้วก็มีทั้งสัญชาตญาณดีด้วย ดังนั้นคุณถึงรู้ไง ทันเกมคนไง มักจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้คุณรู้สึกได้ รู้สึกว่าต้อง ต้อง ต้องเช็คอีกนะ เหมือนกับงานนี้ ถ้าเกิดลูกน้องคุณหรือบริวารคุณมาบอกว่าเรียบร้อยแล้วเนี่ย คุณจะมีเซนส์จาก The Magician มาบอกคุณว่าต้องเช็คอีก มันต้องมีอะไรมีลับลมคมใน หรือว่ามันไม่น่าจะผ่าน คุณต้องไปเช็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลางสังหรณ์แม่นยำมาก ไอไม่แปลกใจว่าทำไมคุณถึงได้เจ็ดดาบนะคะ ก็คือใครที่จะมาทำผิดหรือว่าเอ่อ dark dark ค่ะ สาย dark สายเทาๆมาหาคุณเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าไม่จริงละ ไม่เชื่อ เป็นไปไม่ได้ โดยที่คุณมีลางสังหรณ์แม่นยำนะคะ อืม น่าจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ ส่วนใหญ่ เมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มีความสามารถรอบด้านนะคะ แต่จะอวดจะใช้ไม่ใช่อวด จะเอาออกมาใช้เมื่อถึงเวลาเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามีดคมอะค่ะ เอามาชักออกมาบ่อยไม่ได้นะคะ คมในฝัก คิงดาบน่ะ เป็นคนที่คมในฝัก อย่าได้ให้ชักดาบออกมานะ ถ้าชักดาบเมื่อไหร่บรรลัยเมื่อนั้น <laughs> แล้วก็ใจดีด้วยความเป็นควีนเหรียญอย่างที่ไอพูดไปอะนะคะ อืม นี่คือพลังงานของคุณหรือเปล่านะ ทีนี้ถ้าใช่ก็ลองฟังต่อนะ มาดูพลังงานของเขา ขอโฟกัสกล้องนะ พลังงานของเขานะคะ เนี่ยสไตล์นี้สไตล์คุณเป็นแบบเนี้ยนะคะ ตรงกับหัวข้อนะคะ คือเขายังชอบคุณอยู่ไหม ถ้าคุณเป็นคนแบบเนี้ย ก็คือตรงไปตรงมา บางทีก็แอบเหมือน เอ่อ หงุดหงิดนิดหน่อย ถ้าอะไรไม่ได้ดั่งใจ แต่เป็นคนทันคน เป็นคนที่รู้ทันเกมคนนะคะ ซ้อนแผนเก่ง แล้วก็ไม่ค่อยพูดมาก แต่พูดก็พูดแบบถามมาตอบไปนะคะ ทำงานเก่ง บริหารเก่งนะคะ ระดับแบบระดับสูงอยู่นะ ไอมองนะคะ เอ่อ The Magician ด้วย คือพลังงานคุณดีมากอะถ้าเขาไม่ชอบก็ไม่รู้จะว่ายังไงอะนะ แต่มาดูมาส่องมาขุดพลังงานของเขากันนะคะ พลังงานของเขาได้ The Chariot นะคะ โอ้ ชาวธาตุน้ำ ชาวกรกฎนะคะ ราศีกรกฎ พลังงานของเขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ บางทีดูเหมือนเขาจะปวกเปียกนะคะ ดูเหมือนเขาจะไม่สู้แต่จริงๆแล้วเขาแกล้ง เขาเป็นคนที่แกล้งเหมือนอ่อนแอนะคะ ชาวราศีกรกฎเนี่ยลองเชิงเก่งเหมือนกันนะคะ กรกฎกับคิงดาบนะคะ อยู่ด้วยกันได้นะคะ แผนซ้อนแผนซ้อนมาซ้อนไปนะคะ ตกหลุมรักกันเลยนะคะ แต่กรกฎใบนี้เป็นคนที่ไม่จะว่าใจร้อนก็มีดอกบัวอยู่ ก็คือเขาเป็นคนที่มีศีลธรรม มีความเย็น มีความชุ่มชื่นนะคะ เป็นคนที่แม้แม้จะดูเหมือนดูดุดัน แต่เขาก็ยังมีความอ่อนโยนอยู่ข้างในนะคะ ไพ่สำรับนี้ เขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับอะไรที่ในอยู่ในเครื่องแบบนะคะ ข้าราชการทหารตำรวจ หรือพี่ที่อยู่ในออฟฟิศ อยู่ในโรงงานที่เขามีเข้ากะออกเป็นเวลานะคะ มีลักษณะในการเป็นคนที่จะทำอะไรแล้วต้องทำให้สุด ต้องทำให้ได้ ต้องทำให้ได้ดี ทำไม่ดีไม่ทำนะคะ ถ้าจะทำต้องทำให้ได้ดี ดีเอาดีไปเลย มีวินัย เก็บความรู้สึกเก่งด้วยนะ บางทีหลายคนนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยยิ้มหรอก แต่ว่าข้างในนี่อ่อนโยนมากนะคะ เหมือนจะดุ แต่เป็นคนที่อบอ้อมอารีนะคะ สบายๆ นั่นไง เก้าถ้วยนะคะ พลังงานของเขาอะบางทีก็เหมือนคนเจ้าชู้นะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง เป็นที่พึ่งพาของคนรอบข้างนะคะ ใครๆก็อยากคุยด้วย มีความเป็นมิตรนะคะ เป็นคนที่ใครๆเขาก็อยากเข้าหา เพราะว่า energy ดี พลังงานดีมาก มีความสุขอยู่ตลอดเวลา บางคนนี่อาจจะชอบ เอาจริงๆอาจจะชอบเอ่อวางขาไว้บนโต๊ะก็ได้นะคะ ที่ทำงานนะคะ จิบกาแฟเวลาพักพักเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะ คิงดาบ <laughs> พลังงานของเขาไม่ได้ต่างจากคุณเลยนะ ก็เป็นคนที่ทันกันที่ไอบอกไปนะคะ เป็นคนที่ทันกัน รู้ทันนะคะ รู้ว่าเขารู้ว่าคุณคิดยังไง แล้วคุณก็รู้ว่าเขาคิดยังไงนะคะ ไอมองว่าคุณสองคนอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนเข้าใจกัน แม้ไม่พูดแต่เข้าใจกันมากๆ เพราะว่าเหมือนได้ส่องกระจก เหมือนได้ดูตัวเองอะค่ะ แปดไม้เป็นคนทำงานเก่งนะคะ เขาน่าจะ <coughs> ทำงานในลักษณะที่เป็นผู้บริหารหรือเกี่ยวกับยวดยานพาหนะ เป็นนักแข่งนักบินอะไรที่อย่างที่ไอบอกข้าราชการทางตำรวจในเครื่องแบบ หรือเป็นผู้ที่อาจจะมีธุรกิจของตัวเองนะคะ ที่เกี่ยวกับการนำเข้ารถนะคะ พวกโลหะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่ชอบ organize นู่นนี่นั่นด้วย ทำอะไรเป็นระเบียบเป็นขั้นตอนเป็นระบบ ชอบอะไรที่เป็นระบบ ไม่ชอบอะไรที่มันรกรุงรังนะคะ ถ้าเป็นบ้านก็ ถ้าเป็นบ้านเนี่ยเขาจะมีมุมส่วนตัวของเขาที่แบบสบายๆ แต่ว่าส่วนใหญ่บริเวณในบ้านต้องดูเป็นระเบียบ พลังงาน The Death นะคะ น่าจะมีการ transform อะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิกก็ได้นะคะ ธาตุน้ำเหมือนกันนะคะ เขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เปลี่ยนแปลงบุคลิกนะคะ เปลี่ยนแปลงจากที่แบบ ลุคเซอร์เซอร์ ลุคไม่โกนหนวดโกนเครา ตอนนี้เขาอาจจะกลับมาใส่สูทแล้วก็แต่งตัวดูดีสะอาดสะอ้านขึ้นนะ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ได้ The World นะคะ อืมถ้าไม่ใช่คนต่างชาติไอ้ก็มองว่าเขาอะเป็นคนที่เก่งนะคะ แก้ไขปัญหาเก่ง ทำงานเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์โซเชียลออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ อยู่กับน่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์ไหม หรือไม่ก็เกี่ยวกับ ไอ ที อะไรบางอย่างนะคะ แก้ไขปรับปรุงซ่อมอะไรเงี้ยค่ะ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง หรือว่าเป็นหัวหน้างานที่เกี่ยวกับเป็นวิศวะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์อะไรบางอย่างที่จะต้องใช้ติดต่อกับต่างชาติแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นคนที่พูดได้หลายภาษาได้ด้วยนะคะ นี่คือพลังงานของเขาใช่หรือเปล่านะคะ ถ้าใช่ก็ไปต่อเลยนะ ทีนี้เราจะมาเช็คกันว่า เขายังชอบเราอยู่ไหม ถ้าเราเป็นคนแบบนี้นะคะ เขายังชอบคุณอยู่ไหมคะ ที่คุณเป็นแบบนี้ คุณเป็นแบบไหน ก็คุณเป็นคนที่ฉลาดมากอะฉลาดเป็นกรดเลย The Magician กับ King ดาบอะ แล้วเขาก็ได้ไพ่ใหญ่เหมือนกันนะ เขาได้ The World กับ Chariot นะให้ไอทายก่อนไหม ไอทายก่อนที่ไพ่จะออกนะ ไอไอทายว่าเขาชอบคุณมาก เรามาดูกันว่าระหว่างไพ่กับ หมอดูอันไหนจะ อันไหนจะทรงพลังกว่ากัน ขอโทษครูบาอาจารย์ค่ะล้อเล่น ครูบาอาจารย์ขอไพ่ห้าใบนะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งใบที่หกนะคะ เรามาดูกันว่า เขายังชอบคุณที่มาเลือก ปกคลิปนี้แรนดอมนี้อยู่ไหม ที่คุณเขาแบบฉลาดสักขนาดนี้ค่ะ เก่งขนาดนี้ เขายังชอบอยู่ไหม ใบแรกออกมาคุณเก้าถ้วย ชอบสิ ชอบสุดๆเลย ทำไมจะไม่ชอบ ชอบแบบกระดีกระดา ชอบแบบออกหน้าออกตา ชอบแบบพาไปไหนแล้วเหมือนทรัพย์สมบัติอะค่ะ เหมือนมีอะไรที่เป็นคุณสมบัติที่เพียบพร้อมไปหมดเลย ที่เดินไปไหนก็ดูแบบเชิดหน้าชูตาค่ะ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องมีทรัพย์สมบัติหรืออะไรมากมายนะ แต่มีคุณเป็นคนที่ เอ่อ มี คือได้ครอง ได้ ได้มีคุณอยู่ข้างกายแล้วเนี่ยเหมือนกับมีทรัพย์สมบัติมหาศาล มีคุณค่ามหาศาลนะคะ ในชีวิตของเขา คุณคือสิ่งมีมูลค่า เป็นของที่มีค่ามากๆนะคะ หีบทรัพย์สมบัติเนี้ยนะคะ แล้วก็มีลักษณะบุคลิกที่เหมือนกับโห เปิดออกมาแล้ว หรือว่าได้กล่องนี้แล้วก็เปรียบเสมือนกับคุณนะคะ ได้คุณแล้วคือชีวิตนี้ไม่เอาอะไรเลยนะคะ ถ้วยกระจัดกระจายเลยไม่เอาเลยนะคะ มีคุณแล้วเนี่ยนะคะ เหมือนมีทรัพย์สมบัติมหาศาลเลยอะ ทำไมจะไม่ชอบอ่ะ ห้าไม้นะคะ ไอมองว่าห้าไม้เนี้ยคือดาบกับดาบบางทีความคนเก่งอยู่ด้วยกันอ่ะก็มีบ้างที่จะแบบดีเบตกัน ถกเถียงกันนะคะ มีขัดแย้งกันบ้างนะคะ ขัดแย้งเพื่อปรับปรุงแก้ไข ปรับปรุงพัฒนานะคะ ได้ใช้ชีวิตอ๋อขอใบเดียวนะคะ ได้ใช้ชีวิตกับเหมือนกับได้ทะเลาะกับตัวเอง ได้เถียงกับตัวเองนะคะ อีกคนนึงเป็นอีกเอ่ออีกกระจกให้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ได้แง่คิดใหม่ๆ ได้แง่คิดที่ต่างออกไป ควีนเหรียญนะคะ ไพ่ออกมา มีค่าชอบมาก อยู่ อยู่กับคุณแล้วดูเหมือนมีความสุข มีความเสถียรภาพอยู่ในตัวนะคะ มีความมั่นคง แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความมั่นคงด้วย คิงดาบกับควีนเหรียญไม่ใช่คนเจ้าชู้ รักแล้วรักเลยนะคะ รักแล้วก็ดูแลกันไป เธอทำหน้าที่เธอไป ฉันเป็นหน้าที่ทำหน้าที่ฉันไป เธอมีโลกส่วนตัวของเธอ ฉันมีโลกส่วนตัวของฉัน แล้วเราก็มีโลกของกันและกัน เป็นผู้ใหญ่เป็นลักษณะ แม้ว่าคุณจะอายุน้อยแต่ลักษณะเหมือนกับผู้ใหญ่อยู่ด้วยกัน ผู้ใหญ่คุยกันนะคะ อารมณ์ของชาวดาบที่เป็นดาบแบบนี้นะ คิงดาบนะคะ คิงดาบไม่ใช่คนใจร้อนนะคะ สุขุมฉลาด เขาชอบคุณนะ เนี่ยสามถ้วยนะคะ บางคนน่ะ plan ที่จะแต่งงาน บางคู่นี่ก็คืออยู่ด้วยกัน แบบเหมือนเป็นทั้งเพื่อนทั้งแฟนทั้งพี่ทั้งน้อง เป็นทุกๆอย่างให้กันและกันนะคะ เหมือนส่องกระจก เหมือนเข้าใจกันมากๆ ให้อภัยกันง่ายด้วยนะคะ ไม่ค่อยทะเลาะกันด้วยซ้ำ มีเวลาทะเลาะกันหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่รู้แต่ว่าต่างฝ่ายต่างคิดยังไง ต่างฝ่ายมีต่างมีหน้าที่ทำอะไร แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ มีความสุขที่ต่างฝ่ายต่างเข้าใจกัน มีความฉลาด คุณก็ชอบความฉลาดของเขา เขาก็ชอบความฉลาดของคุณน่ะ ทั้งฉลาด ด้านอารมณ์ ฉลาดทั้งความรู้สึก แล้วก็ฉลาดในการใช้ชีวิตด้วยอ่ะ คุณทั้งคู่อ่ะ ศีลเสมอนะ ไอมองว่าศีลเสมอมาก จากหน้าไพ่อ่ะ The Moon นะคะ บางทีมีความอาร์ตอาร์ตอยู่ในตัวนะคะ เป็นคนที่มีลางสังหรณ์ มีเอ่อ คล้ายๆกับว่ารู้ผิดชอบชั่วดีนะคะ รู้เกี่ยวกับบาปบุญคุณบาปบุญคุณโทษนะคะ The Magician ขึ้นตรงกับ The World นะคะ คุณทั้งสองคนนะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำเซนถึงกันได้ ในการที่เป็นบุคลิกลักษณะนิสัยก็ยังคล้ายๆกันอีก แถมยังมีความสามารถในการที่เชื่อมต่อกันได้เลยไม่ไม่ได้คุยกันมากมาย แต่รู้สึกว่าเข้าใจกันนะคะ คนเก่งกับคนเก่งอยู่ด้วยกันนะคะ ผูกพันกันนะคะ อาจจะมีความแตกต่างกันด้วยนะคะ มี strength ใต้สำรับ แม้จะมีความแตกต่างกัน คุณก็สามารถอยู่ร่วมกันได้นะคะ strength อ่ะเอ่อถ้าเป็นไพ่สำรับอื่นก็จะเป็นสิงโตกับเอ่อผู้หญิงใช่ไหมคะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขายอมคุณทุกอย่างเลยนะ แต่ถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายคุณก็ยอมแฟนของคุณทุกอย่างอะค่ะ เคารพกันผูกพันกันรู้สึกว่าบางแต่ว่าบางทีเนี่ยน่าจะมีความ เอ่อเหมือนกับไม่ง้อกันนะคะเนี่ยนะห้าไม้ไม่ง้อกันแต่ก็เข้าใจกันดีนะคะที่มี The Moon เข้ามานั่นก็คือยังมีพลังงานยังมีความรู้สึกที่แบบเป็นพ่อแง่แม่งอนบ้างนิดหน่อยนะคะแต่สุดท้ายแล้วก็เข้าใจกันนะคะโดยด้วยความที่เป็นคนที่มีเหตุผลทั้งคู่นะคะมี มีความเป็น logic นะคะก็เลยไม่ไม่ทะเลาะถึงจะทะเลาะก็ทะเลาะเป็นผู้ใหญ่แบบผู้ใหญ่นะคะทะเลาะแบบมีเหตุผลแล้วก็กลับเข้ามาอยู่ในโหมดของผู้ใหญ่เหมือนเดิมนะคะไม่มีปัญหาอะไรเลยถามว่าเขาชอบคุณไหมที่เป็นแบบเนี้ยเขาชอบมากแล้วเขายอมคุณมากถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็ยอมแฟนคุณมากเลยค่ะถ้าคุณเป็นผู้หญิงเขาที่เป็นผู้ชายก็ยอมคุณมากอ่ะชอบมากนะคะ ห้าไม้อีกในกรณีหนึ่งก็คือคุณทั้งคู่อาจจะมีอาจจะชอบกีฬาผาดโผนด้วยกันก็ได้อาจจะชอบไปปีนเขาปั่นจักรยานภูเขานะคะเสือภูเขาด้วยกันชอบเล่นบางบางบางคู่นะคะ ชอบเล่นบาสด้วยกันชอบเล่นกีฬาผาดโผนด้วยกันเป็น activity ที่ทำให้รู้สึกว่าผ่อนคลายทั้งคู่หรือบางคนนี่อาจจะไปเข้ากลุ่มหรือเข้าชมรมวาดวาดภาพแนว art หรือไปทำอะไรที่เกี่ยวกับศิลปะศิลปินเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้ากลุ่มแบบนั้นเลยนะคะสรุปว่าสำหรับนี้เอ่อ random นี้หน้าปกคลิปนี้นะคะเขาชอบคุณยังชอบคุณอยู่และชอบมากๆด้วยชอบในความเป็นตัวคุณนะคะ ค่ะสำหรับการอ่านไพ่ของไอนะคะ random นะคะในค่ำคืนนี้ไอก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะในการรับชมรับฟังขอบคุณที่สละเวลาเข้ามานะคะ ขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยนะสำหรับวันนี้ไอก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ